รู้ไหม เดี๋ยวนี้เราสร้าง Brand Awareness กันได้แบบไม่ต้องเสียเงินสักบาท ทำยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ โดนป้ายยาจากคนอื่น ทั้งของกินของใช้ อะไรดีเราก็อยากลองใช้ตาม แบบนี้เรียกว่า word of mouth marketing ค่ะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือการตลาดแบบปากต่อปาก ซึ่งเป็นการสร้าง awareness จากการบอกต่อของลูกค้า โดยที่แบรนด์ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง user generate content ให้ลูกค้าถ่ายรูปหรือรีวิวสินค้าแล้วแชร์ลงโซเชียลมีเดีย โดยอาจจะมีส่วนลดหรือของแถมพิเศษมอบให้เป็นค่าตอบแทน หรือจะเป็น referral marketing ที่แจกส่วนลดพิเศษ หากลูกค้าชวนเพื่อนมาซื้อสินค้า และสุดท้ายคือ review and testimonial คือการให้ลูกค้ารีวิวในแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งทุกวิธีทั้งหมดนี้จะเน้นที่การบอกต่อป้ายยาคนอื่นๆ ซึ่งแบรนด์ของเราก็จะได้รับ Brand Awareness เพิ่มขึ้นจากลูกค้าผู้ใช้จริงนั่นเองค่ะ ขอแค่ชาวสตาร์ทอัพช่วยกันรักษาพัฒนาสินค้าและบริการให้มีคุณภาพ การใช้กลยุทธ์บอกต่อนี้ก็จะได้ผลดีอย่างน่าทึ่งแน่นอนค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ